งานตัวนี้เป็นงานมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นฟิล์มสุญญากาศติดกระจก ลายลอนแก้วค่ะ ที่นำมาใช้ทดแทนงานกระจกลอนแก้วที่มีราคาสูงมาก ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ จะบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยงานกระจกลอนแก้วเนี่ยถือว่าได้รับความนิยมมากจริงค่ะ โดยเฉพาะงาน interior ในสไตล์โมเดิร์น loft หรือว่าแม้แต่งานในสไตล์มินิมอลนะคะ ก็ถือว่า ตัวกระจกลอนแก้วเนี่ย ผสมผสานกับงานโครงเหล็ก โครงอลูมิเนียม หรือโครงไม้ออกมาดูดีจริงๆเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ ด้วยความที่ราคาของกระจกลอนแก้วเนี่ยสูง ถ้าหากว่าหลายๆคนอยากจะหาวัสดุทดแทน อยากจะกำลังตกแต่งห้องอยู่ อาจจะเป็นสไตล์มินิมอลที่ได้รับความนิยมในปัจจุบัน แต่ว่ากระจกอาจจะหาตัวตอบโจทย์ไม่ได้เนี่ย เราแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ แต่งานต้องบอกไว้ก่อนว่าอาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของเอ่อการแบ่งโซนที่ให้ความเป็นส่วนตัวมาก แต่ได้ลูกเล่นที่ไม่เหมือนใครอะค่ะ คือกึ่งโปร่งแสงนะคะ แต่ว่าไม่ได้โปร่งใสค่ะ ไม่ได้ทึบซะทีเดียว ก็ยังพอมองทะลุแบบสลัวๆได้นะคะ แต่บอกเลยว่างานตัวนี้เนี่ยด้วยความลูกเล่นที่แปลกใหม่เนี่ยจะทำให้มันดูมีเอกลักษณ์ แล้วก็งานเนี่ยดูกลมกลืนและเป็นธรรมชาติได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ สามารถติดเองได้นะคะตัวนี้ กระจกบานหนึ่งก็ใช้ประมาณ สอง เมตรค่ะสำหรับประตูนะคะ จะติดเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ค่ะ เขาบอกเลยว่าคุ้มจริงๆค่ะ
Cause now it's gone way too far. Just wanna take back those feelings and go back to the start. I swear before I met you, my life was not this hard. Just gonna care for myself now. Can we go back to the start? Never said I love you. Never said I love you. Should never said I love you. Never said I love I wish I never.